สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ 25 นะคะ เจอพ่อควาญตัดหญ้านะคะ วันนี้นะคะ พวกเราได้มาตัดหญ้านะคะ ได้คะแนนจากคุณแม่ใจบุญท่านนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ มาตัดหญ้าอ่อนนะคะ ให้กับช้างของพวกเรานะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ดูหญ้าสวยๆ เลยนะคะ แม่พ่อจ๋า หญ้าสวยงามมากๆ เลยนะคะ ชาวช้างท่านใดนะคะ ดูได้เลยนะคะ หญ้าสวยงามมากๆ เลยนะคะ พวกเราก็มาไกลนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนนะคะ ที่คุณแม่ใจบุญท่านนะคะ ท่านเติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ ช่วยให้ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ เป็นพระคุณมากๆ เลยนะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ ด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณพระนะคะ ไปคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ช่องของเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ แม่เจ้าคุณ แม่ตะวัน แม่มะลินะคะ ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ กินหญ้าอ่อนๆ แล้วก็ทั้งต้นสับปะรดนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ช้างทั้งสามเชือกนะคะ ดูพ่อควาญเราตัดนะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ แม่จ๋า ก็กราบขอบพระคุณแม่แป้งอีกครั้งนะคะ คุณแม่แป้งท่านก็เป็นแม่พระนะคะ เข้ามาโปรดพวกเรานะคะ ชาวช้างนะคะ ท่านก็มาช่วยเติมคะแนนให้นะคะ พวกเราก็ได้ทั้งค่าน้ำมันตัดหญ้าแล้วก็เก็บสะสมนะคะ พอได้ค่าสับปะรดนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่แป้งจ๋า ขอให้ท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ ดูหญ้าก่อน ให้ดูหญ้าสวยๆ ก่อนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พื้นที่เป็นร้อยๆ ไร่เลยนะคะ สวัสดีจ้า